สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้แมงกะบี้ก็กำลังจะ นวดลูกข้าวให้แม่นะครับ ใช้รถไถนานะครับคูโบต้าย่ำให้เมล็ดข้าวเปลือกมันหลุดออกจากรวงเนาะนะครับ แต่วันนี้แดดร้อนมากแต่ก็สู้ครับ ตอนนี้ผมถอดรถอีแท็กนะครับ ออกจาก รถสาลี่แล้วนะครับ นี่ลูกข้าวนะทุกคนนะ ก็จะนวดสองรอบนะครับ รอบแรกก็คือเรากองไว้ก่อนเพราะว่ามันเยอะครับ ก็ยังมีอีกหลายกระสอบที่ยังยังไม่ได้เทเพราะว่าเดี๋ยวนวดรอบสอง นะครับ เดี๋ยวเอา รอบแรกก่อน นะครับ แดดร้อนอย่างนี้มันก็มีข้อดีนะครับ ข้าวมันก็แห้งเร็วแหละ แต่ว่าเวลาทำงานมันก็ ร้อนนั่นแหละนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็ใส่หมวกใส่อะไรไป นะครับ วันนี้แดดก็จ้าเลยนะทุกคนนะ แดดจ้ามากนะฮะ ดูท้องฟ้านะครับ เมื่อคืนฝนตกเนาะ วันนี้แดดจ้าเลยนะครับ อ่ะ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ